สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเวียก็ลางานมา 2 วันนะคะ ก็คือวันนี้กับพรุ่งนี้ เพื่อที่จะไปถือศีลแปดนะคะ ที่วัดป่าวชิรบรรพตนะคะ ซึ่งอยู่ที่ชลบุรีนะคะ แต่ประเด็นคือวันนี้ที่มาพูดไม่ใช่อะไรกำลังจะบอกว่า งานประจำเมื่อเวียลางานของเขาเขาก็ให้หยุดงานใช่ไหมคะ รายได้ของเราก็หยุดไปด้วยนะคะ2 วันเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าแรงให้เราถูกต้องไหม แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่เวียไม่กังวลเลยคือ เวียทำธุรกิจออนไลน์นะคะของ IDM Platform ซึ่งธุรกิจนี้ค่ะ ไม่ว่าเวียจะหยุดงานลาออกจากงานหรือจะไปเที่ยว หรือจะไปถือศีลที่ไหนก็ช่างกี่วันก็ช่างนะคะ ตัวธุรกิจนี้ก็ยังสามารถทำรายได้ให้กับเวียได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ไม่มีวันหยุดจะลาไปไหนจะเที่ยวที่ไหนคุณก็ทำงานได้ทุกที่นะคะแม้กระทั่งวันนี้ก็ตาม ก็จะบอกว่ามันเป็นงานที่ง่ายนะคะ สะดวกสบายแล้วก็ มีรายได้เข้าตลอด นะคะ ก็อยากแนะนำนะคะคนที่อยากมี เวลานะคะ อยากมีชีวิตอิสระ ถ้าวันหนึ่งเราคิดว่าไอเดียแพลตฟอร์มเนี้ยทำแล้ว มีรายได้แซงกับ รายได้ของพนักงานประจำนะคะ เราก็สามารถลาออกจากงานประจำมาทำงานออนไลน์ตัวนี้ได้เต็มตัวได้ ซึ่งมีอิสรภาพทางเวลานะคะ ก็อยากแนะนำ